ฟรีแก้วน้ำนะครับมูลค่า400 บาท
ช่องก็ช่างเลย FC สั่งไปในช่องใช้ช่องเดียว
จำกัดลายนะครับ
ขอบคุณอีกท่านนะคะ
แล้วแต่ว่า
ตกแน่เลย
แอดมินจะจัดส่งลายไหนไปให้นะครับ
ถ้ากระซิบ
มีทั้งหมด7ลายนะครับ ละลายนะครับมีรูปลุงพลป้าแตนนะครับ แค่บางใบก็จะมีแค่ลุงพลนะครับ
ช่วยกันครับคุณวี
ไปเลย
ต่อมานะครับ ซีบัคคอนพลัส6กล่องนะครับ บวกแก้ว1ใบมูลค่า400 บาทนะครับจากราคาปกตินะครับ จากราคาปกติ 5,340 บาทนะครับ ลดทันทีครับ 1,800 บาท ขายอยู่ที่ 3,540 บาทเท่านั้นนะครับ โปรนี้นะครับลดทันทีนะครับ 1,800 บาทนะครับ ถือว่าลดมากๆนะครับสำหรับโปรนี้นะครับ โปรซีบัคคอนพลัสนะครับ6กล่องนะครับบวกแก้วน้ำ1ใบนะครับ ต่อมานะครับโปรชนแก้ว2นะครับโปรชนแก้ว2นะครับ ครีม TP Skin นะครับครีม TP Skin นะครับ4กระปุกนะครับบวกเจลล้างหน้า1ขวดนะครับ แถมฟรีนะครับแก้วน้ำนะครับ TP Skin นะครับสกรีนเบอร์สกรีนภาพลุงพลป้าแตนลงไปนะครับ มูลค่า400 บาทนะครับ1ใบ จากปกติราคา 4,450 บาทนะครับ
โปรสีไม่แถมแก้วเลยครับไม่ได้แถมครับโปรสีไม่ได้แถมแก้วแต่ว่ารวมไปแล้วนะครับรวมไปในนั้นเลย
ได้แก้วเก่าไม่ได้
ครับแต่ได้แก้วอยู่ นะครับโปรสีได้แก้วอยู่ใน FC โปรสีนะครับโปรสีโปรชนแก้วสีนะครับ
1,100 ก็ได้แก้วเหมือนกัน
บวกแก้วหนึ่งใบนะครับ2,100 บาทโปรที่สี่ก็ได้แก้วเช่นกันนะครับได้แก้ว
สำหรับโปรนะครับ
โปรสี
ครีม TP Skin 4กระปุกบวกเจลอาบน้ำ1ขวดนะครับจากปกติ เจลล้างหน้านะครับเจลล้างหน้า เจลล้างหน้านะครับจากราคาปกติ 4,450 บาทนะครับ ขายพิเศษสุดนะครับ 3,419 บาทนะครับ ลดทันทีนะครับ 1,031 บาท นะครับโปรนี้นะครับ
FC คอยฟังบ่รู้เรื่อง
ต่อมานะครับ
ชัดเลยเอาเหรอ
โปรชนแก้ว3
ไม่พอเสร็จแล้วก็
เซรั่ม4ขวดนะครับ เซรั่ม4ขวดบวกแก้วน้ำ1ใบนะครับมูลค่า400 บาทฟรี1ใบนะครับ จากราคาปกติ 5,160 บาท
ได้รับแก้วด้วยค่ะพี่อารีครับได้อยู่นะครับ
สวัสดีนะคะคุณบุญต้องมีแก้วมีแก้ว
นะคะ
อ้าวสั่งแล้ว โอนแล้ว
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
เจ้าของสั่งหมดแล้วนะ
จากราคาปกตินะครับ 5,160 บาทนะครับ
สามารถสั่งในนาม
ลดพิเศษนะครับพิเศษสุดอยู่ที่ 3,560 บาทนะครับ ลดทันทีนะครับ 1,600 บาท โปรนี้ 1,600 บาทนะครับลดทันทีนะครับ โปรชนแก้ว2ลด 1,031 บาท โปรชนแก้ว ที่1นะครับซีบัคคอน6กล่องนะครับลดทันที 1,800 บาท ให้ FC ทุกท่านนะครับพิจารณาดูว่าโปรไหนนะครับFC สามารถนะครับเข้าถึงนะครับกับโปรต่างๆได้นะครับ3โปรนะครับส่วนโปรชนแก้ว4นะครับ ซีบัคคอนพลัส3กล่องนะครับบวกแก้วน้ำ1ใบมูลค่า400 บาทนะครับ พิเศษสุดนะครับราคา 2,100 บาทเท่านั้นนะครับ จากราคาปกติ 3,070 บาทนะครับ
พี่มาลี add ID ไลน์หนู 0936915821ค่ะ พี่มาลี add ID ไลน์หนูค่ะ 098 093 691 5821ค่ะ
โปรชนแก้ว4นะครับลดทันทีนะครับ970 บาท
เดี๋ยวแอนจะส่งไปทางแอดมินให้นะคะตรงนี้
นะครับ ราคานี้นะครับ เป็นราคาที่พิเศษที่สุดนะครับเท่าที่ป้าแตนนะครับได้ทำโปรขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้ FC และก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ได้รับนะครับสินค้าที่เป็นของลุงพลป้าแตนนะครับ ให้ FC ทุกท่านได้เข้าถึงนะครับผลิตภัณฑ์ ที่ลุงพลป้าแตนนะครับเป็นเจ้าของอยู่ นะครับ
ส่งมาเลยค่ะตอนนี้
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ลุงพลป้าแตนนะครับพยายามที่จะ ทำโปรนะครับ
FC ที่สั่ง
เกี่ยวกับสินค้า
ขอบคุณค่ะ
เหมือนการส่งมอบนะครับผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่ ส่งถึงมือนะครับ FC ทุกท่านนะครับ อย่างคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ100ใบนะครับที่ทำขึ้นมานะครับ ก็อยากจะให้ FC นะครับ ได้เห็นนะครับ ภาพนะครับภาพ จะเป็นภาพที่ทางป้าแตนนะครับได้คัดสรรนะครับเพื่อที่สกรีนเข้าไปในแก้วนะครับ ส่วนแก้วน้ำที่เป็นแก้วเชคนะครับ เราก็จะทำออกมาเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้นะครับขอให้ FC ทุกท่านนะครับ สั่งผลิตภัณฑ์นะครับ ใน4โปรนี้นะครับจนกว่าสินค้าจะหมดนะครับ100ชุดเท่านั้นนะครับ
100ชุดเท่านั้นนะ รีบไปเลยครับ 0810502190ครับสวัสดีครับ
ส่งไลน์ไปแล้วนะ แนนอ่านไลน์พี่ด้วย
มันสิบ่ทันเขา
ถ้าเกิดว่ายูทูบเบอร์นะครับ ต้องการที่จะรับยอดเองนะครับยอดสั่งเองแจ้งที่อยู่เบอร์โทรนะครับ
ขอบคุณ FC นะคะ
ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ตัวเองก็ได้นะครับ
ขอบคุณมาก
เพราะว่าถ้าเป็นเบอร์ของแอดมินนะครับบางทีก็ จะเป็นการ โทรสายซ้อนนะครับอาจจะรับออเดอร์ไม่ทันนะครับ ก็ให้แจ้งเบอร์โทรของ YouTube เองนะครับ เพื่อที่จะจดที่อยู่นะครับคัดลอกออกมานะครับก็เป็นการช่วยให้ ออเดอร์นะครับ FC ก็จะติดตามช่องของแต่ละช่อง ทำให้ทำงานได้เร็ว เราสามารถที่จะเช็คนะครับสินค้าถึงมือลูกค้าที่ YouTube ยูทูบเบอร์แต่ละช่องนะครับก็จะมี FC ที่ติดตามแต่ละช่อง เพราะสังเกตจากการขึ้นไลฟ์สดนะครับ ช่องไหนที่มี YouTube มี FC ดูเยอะๆนะครับ ก็จะมียอดสั่ง มากกว่าช่องอื่นที่ มีผู้ติดตามชมในไลฟ์สดน้อยนะครับ
สวัสดีครับ นะครับพี่อีทีสวัสดีครับสวัสดี
พี่ชัยได้กี่โปรแล้วพี่ชัย
FC สั่งไปอยู่แต่ไม่รู้เท่าไหร่ครับหลายท่านอยู่
เมย์ได้กี่ชุดแล้ว
ไปไม่รับสายครับคุณชัยแจ้งแอดมิน
ไม่รู้
ค่ะขอบคุณค่ะ
หนูไม่รู้หนูแอบอยู่
พี่อาริรัตน์นะครับเบอร์โทรนะครับมี0
ช่างพงกี่โปรแล้วช่างพง
794 752
โปรหนึ่งโปร
แอดมินไปเลย
แต่ไม่รู้ว่า FC สั่งโปรไหน
สั่งให้ด้วยนะคะ
063 242
FC ว่า
โปรหนึ่งโปรหนึ่ง
มี3เบอร์นะครับพี่อาริ
แอดมินอ่านอยู่ว่ามันจะง่าย
เบอร์
บอกด้วย
ผมจะซูมเบอร์ให้
นั่นๆพี่ชัยอยู่ในนะมี
อันนั้นมัน3เบอร์เขาโทรแล้ว
ของไทยบ้านนอกกี่โปรแล้ว
ตรงนี้มี2เบอร์ตรงนี้มี2เบอร์
มันเดียวกัน
บอกว่า
ตัวข้างบน
ของโจ้มายังโจ้
ตัวแรกมี3เบอร์อยู่
นี่ FC เห็นเบอร์ไหมครับนี่
ตัวแรกนะมี3เบอร์
เห็นเบอร์ไหมครับ
คุณสองท่าน
เห็นเบอร์ไหมครับ063 2
พี่เฟื่องมายังครับ ยัง ย่าหนิงมายังครับ
เบอร์โทรนี่โทรไปเลย
โอ้ยสูงไปเลยก็ยืดขึ้นเนาะขากล่องนะเนาะจนได้ยืดข้อเลย มันจะเป็นกระเหลี่ยงข้อยาวเลยเอาลงเนี่ยเนาะ สูงไปเลยก็ยังได้แหงนเบิ่ง เมื่อยข้อก็แห้งเราเบ้าก็บ่ออก ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร แจ้งโปรไปเลยครับไม่ได้ขายที่หน้าผม ขายที่สินค้า นะ เอาโปรที่มีอยู่ในมือน่ะ ให้ FC เขาเห็นนะครับ ว่าโปรที่เราจัดขึ้นมานะครับ บางที FC เขาจะช่วยอ่าน แล้วเขาดูว่าราคาโปรไหนที่เขาเข้าถึงได้ เขาจะสั่งเข้ามา ไม่ใช่ส่องกล้องมาที่หน้าผม โปรโมชั่นไม่ได้อยู่ที่หน้าลุงพลนะครับอยู่ที่โบชัวที่ถืออยู่นะครับ
ไลน์แอดเลยก็ได้ไลน์แอด
โอเคนั่นแหละครับ ต้องอย่างนั้นครับ ปั่นลงที่ปั่นลง เอาโปรโชว์ไปที่หน้าจอ ค่ะ นั่นแหละค่ะคือวิธีการขายที่ถูกต้องนะครับ นี่คือวิธีขายที่ถูกต้องนะครับ เราต้องนำโบรชัวร์ที่เรามีอยู่นะครับส่องไปที่กล้องนะครับแล้วบรรยายอธิบายนะครับ โอ้เสียงจักรจันทร์
ให้อยู่วันนี้
อ่ะเอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ ให้ YouTube ทุกท่านนะครับเงียบนิดนึงนะครับเงียบนิด